ที่เราจะเข้าป่าไปใช้ชีวิตนะครับผม อ่ะก็มีหลากหลายนะลองดู นี่นะครับเมียกับพี่โจโฉรอบนี้ นี่หมวกสวยนะพี่
ใช่ครับ
โอ
หมวก
้
หมวกแบรนด์โจโฉก็สวยเป็นปกติ
แล้วเราจะสั่งซื้อได้ไหนพี่ถ้าเกิดเราสนใจอยากได้
ให้สนใจอยากซื้อก็ทักมาที่เพจได้ครับ เพจโจโฉสิบวัตครับ
ได้ข่าวว่าเพจนี้ไม่ค่อยตอบนะ
<laughs> ไม่ค่อยว่างนะ
หาเจอแดด
โอ้เนี่ยคนหล่อใส่ก็ยังก็หล่อนะหมวกเนี่ย
ใช่
ไม่ได้เลยนะ
พูดดีครับ คนที่ ไม่หล่อใส่ปุ๊บหล่อทันทีครับ
คนที่หล่ออยู่แล้วก็หล่อกว่าเดิม
ใช่ครับ
อืม
พริกผู้หญิง ง <laughs> งงงงง
พริกผู้หญิงพริกป่นพริกบน
<laughs> ได้อยู่ท่าน
มาครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านขายของนะครับเราจะมาซื้อเสบียง ก่อนที่เราจะเข้าป่าไปใช้ชีวิตนะครับผม อ่ะก็มีหลากหลายนะลองดู นี่นะครับเมียกับพี่โจโฉรอบนี้ นี่หมวกสวยนะพี่
ใช่ครับ
โอ
หมวก
้
หมวกแบรนด์โจโฉก็สวยเป็นปกติ
แล้วเราจะสั่งซื้อได้ไหนพี่ถ้าเกิดเราสนใจอยากได้
ให้สนใจอยากซื้อก็ทักมาที่เพจได้ครับ เพจโจโฉสิบวัตครับ
ได้ข่าวว่าเพจนี้ไม่ค่อยตอบนะ
<laughs> ไม่ค่อยว่างนะ
พี่วิน
อ่านี่นะก็เป็นเนื้อนะเนื้อหมูอะไรก็ว่าไปนี่โอ้โห
นะ
เห็นคุณ
เยอะแยะเลย
มึงจะเอาไก่ก็เอานี้มึงจะเอาไก่ด้วย
เหนื่อยๆนะ
นี่ก็เป็นสิ่งที่เวลาเหนื่อยๆในป่าก็
มึงจะทำเมนูอะไรมึง
ใช่
ชูกำลัง
ใช่ชูกำลังชั้นดีเลย
ไม่ปลาน่ะ ปลาเหรอ
กำลังเถียงกันอยู่นะว่าจะซื้ออะไร
ปลาราดพริก มึงจะซื้อปลาทำอุปกรณ์ทำปลาราดพริก
ซื้อปลา
จะไปหาปลาอยู่แล้วซื้อปลา
อุปกรณ์ เอาปลาสักตัว
มันจะบ้าเหรอนี่ไงโอ้โหจะไปยิงปลาอยู่แล้วจะซื้อปลาไปในป่าเพื่อ เนี่ยปลาทู
วินเนี่ยปลาราดพริกเอาพริกไหม
อันนี้คือปลาทูนะอยู่ด้วยกันสองตัวถ้าอยู่ตัวเดียวปลาวัน
ได้ปลา
อ่าโอ้ อันนี้ก็ เพชรนะโอ้อันนี้หมวกสวยนะหมวกสวย หมวกโจโฉนะครับนี่
สี่ร้อยเก้าสิบครับสี่ร้อยเก้าสิบ
โอ้ ก็เดี๋ยวพิจารณาก่อนแล้วกันนะ
โอ้เนี่ย ถ้าในป่าเจอแดด
โอ้เนี่ยคนหล่อใส่ก็ยังก็หล่อนะหมวกเนี่ย
ใช่
ไม่ได้เลยนะ
พูดดีครับ คนที่ ไม่หล่อใส่ปุ๊บหล่อทันทีครับ
คนที่หล่ออยู่แล้วก็หล่อกว่าเดิม
ใช่ครับ
วินเอาเครื่องนี่ไหมเอาไปด้วย
อ๋อนี่ไงเออเครื่องต้มยำอ่ะยัน
พริกแกงก็ถึง
พริกสยาม
นี่ อืมพริกไทย
ใช่ อันนี้
อืม
พริกผู้หญิง งงงงงง
พริกผู้หญิงพริกป่นพริกบน
ได้อยู่ทัน
เกือบไม่ทัน โอ้อันเนี้ยเอาไป
นี้พริกมูลสัตว์
พริกขี้หนูไม่ รู้นะกำลังจะคิดเล่นมุกอะไรอยู่
ไปเรื่อย
ท้ายเปิดอะ
สองคนยังมีอะไรประกอบนะกูเนี่ย
เออแต่ถ้าคนเราอ่ะถ้ามันอย่างเงี้ย แตกอะมันจะแบบนี้เว้ย
จะปาดกูสองคนร่วมไปด้วยเลย
เหี้ยหัวแตก
ตอนนี้เรามาถึงทางดินนะ โอ้โห สังเกตเห็นข้างหลังผมไหมครับ มีแต่ ขี้ฝุ่น โอ้โห
โอ้
เลอะ
เหล็กเริ่มเหล็กแล้วก็ลงไปทำเหล็ก ฝุ่นเยอะฝุ่นเยอะ ยำเล็กยำเล็ก้
โอ
บอกเขาว่า
สังเกตจนหมดแล้วคนเยอะ
ฝุ่นเยอะมาก ข้างหลังนี่รับไปเลยนะครับ
โอ้
พี เอ็ม ห้าจุดศูนย์
สุดยอดนะที่เรามาถึงแล้ว
เกือบชั่วโมงหนึ่ง
สปอนเซอร์ด้วย Jungle Media นะครับ
นี่นะครับ ชาวบ้านชาวบ้าน
ว่าจะจัดยังไงวะเนี่ยไปถึงโอ้โหไปถึงแล้วใช่ไหม
เลย เปิดโฟ
โอ้โห
โหแล้ว
โอ้เชี่ย
หมอกนะเว้ยหมอก
โอ้ลุยครับตอนนี้
อืม
วินลุย
โอ้โห
ลุยที่ฮะ
จัดนะครับนี่เด็กเหี้ยเพราะป่าก็
อ๋อวันนี้วันที่กลับรถพอดีอ่าสวย
ไม่มันไปเรื่อยๆเลย
ไม่
ขึ้นเรื่อยๆนู่นน่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
แต่แค่นี้แหละเราลงตรงนี้
เออก็เออเราลงแค่ตรงนี้พอแล้วคนไม่มีค่าก็ลงแค่ตรงนี้แล้ว
อ๋อไอ้ทางข้างล่างนี่ใช่ไหม
โอ้ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่รถสามารถที่จะมาถึงแล้วนะครับ นี่
เนี่ยกู
อ่าว้าวเราก็ต้องขอบคุณพาหนะนะครับที่ พาเรามาอย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็ช่วยลดแรง ลดความเหนื่อยของเราลงไปได้อีกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โย่โย่โย่
นะครับ
ใช่แล้ว
เราต้องขอบคุณพาหนะจริงๆ
ถ้าไม่มีนี่บอกเลยว่าเหนื่อยชิบหาย
เหนื่อยนะเหนื่อยมากนะต้องบอกว่าเหนื่อยมากเลยแหละเพราะว่าสัมภาระเราแต่ละคนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหนักน่าจะยี่สิบโลบวกๆโอเค
แต่ละคนนี่ไม่ต่ำกว่ายี่สิบโล
ไปวินลง
โอเคป่ะ โอ้ย
เย้ลงไปแล้วก็เปิดท้ายเลยว้าว
อ่า
เย้ไป
เรามาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้
เดี๋ยวด้วยก่อน
เอานะเราก็เดินทางกันอีกครั้งหนึ่ง โหรอบนี้นี่รู้สึกว่า ของนี่ หนักมากนะครับ
เราเดินไกลมากนะทุกคน
เส้นทางที่จะไป พี่โจก็เป็นคนนำไปก่อนเลยนะ พี่โจไม่เอามีดมาเหรอพี่
เอา อยู่ในกระเป๋า
โอ้แสดงว่าพี่เอาของมารอบนี้ เบาเลย เบาๆกระเป๋า ชิว
ใช่ครับ
ๆเรามา ถึงกับแม่น้ำเลยฮะ โอ้โห ทำไมรู้สึกเหมือนน้ำน้ำแรงมาก
โอ้น้ำขุ่น
ขุนเปล่า
ขุ่นจังเลย
น้ำกุนแรง
ไม่มันก็ไม่ได้แรงมากนี่ โห น้ำขุ่นไหมพี่
กูว่าน้ำแรงกว่าตอนที่เราล่องแพว่ะ
แรงกว่าเยอะเลย นี่ครับเรามาถึงกับสายน้ำแล้ว ไม่แน่ใจว่ามันขุ่นมากไหม ผมเตรียมฉมวกมานะทุกคน
น้ำน้ำน้ำครับว่า
แต่ผมไม่แน่ใจว่า ตอนคืนเราดำเนี่ยจะเจอเห็นปลาไหม รู้สึกน้ำไม่ค่อยใสเลยนะ พี่โจคิดว่าดำจะเห็นไหมเนี่ยพี่
น่าจะยังเห็นอยู่นะ
โอ้แต่ดูเหมือนมันขุ่นมากเลยอ่ะ
แต่มัน มันเหมือนมันขุ่นหน่อยเนาะ
ไม่ใช่สีไม่ใช่เหรอ
เออ
ไม่แน่อาจจะมีควายเล่นน้ำอยู่ใต้น้ำก็ได้
มันมันกลุ่มแบบแปลกๆนะเนี่ย
กำลังจะบอกอยู่เหมือนกัน
โหจอก็โลโหติ๋วก็
กำลังจะบอกว่าอาจจะเป็นควายเล่นน้ำก็ได้
มันกลุ่มแบบ
อืม
เออ
เออ มันต้นไม้ใหญ่ อืม
นี่ถึงแล้วอย่างนั้น
ว้าวถึงแล้วนะครับแหล่งนะ
พักกันแถวนี้แหละเนาะ
เฮ้ยพี่
แต่ ที่ผูกเปลเราอาจจะใส่นี่
มุมนี้ได้อยู่ อ่าเรา เราจะพักจุดนี้กันนะ
เล่นน้ำหัว ควายน่าจะเล่นน้ำอ่ะ
ควายอ่ะหัวหอกมันขุ่นแบบแปลกมากเลยนะคุณทำไมจะได้ขุ่นขนาดนั้นฮะ
โอ้ย
น้ำเขียวๆแต่มันขุ่นอ่ะคือไม่น่าเป็น
น่าจะควายแหละ
ต้องสีอ่ะ
ร้อน
ผมแย่ผมแย่
ตอนนี้เราก็มาต้มไข่ แต่กล้องเรา กำลังปอกไข่
เพราะเวหม้อขนาดพวกนี้นี่
อืม ปอกได้หรือเปล่าเนี่ย
คงจะใช้แค่เตา
ถ้าปอกไม่ได้นี่เป็น
ก่อไฟอย่างนี้
ลูกเขยทางนู้นไม่ได้นะ
ไม่
โอ้โหอย่างนี้นี่ไม่ผ่านนะไม่ผ่าน
โอ้โหก็ต้มแป๊บเดียวอ่ะ
ไม่ผ่านนะ
ก็ต้มแป๊บเดียวไข่มันก็เละดิ
ร้อนไวนะ
ดูหน้าตาคน โดนดูเปลือกปอกไข่ดิ
โอ้
ครูเตรียมตัว
อ่า
ลองดิ
อ๋อ
โอ้โหเฮีย
ไม่ผ่านนะ
เตรียมตัว
อย่างนี้นี่ไม่ผ่าน
จากประสบการณ์ที่
เพิ่งวางเอง
ตัดไผ่มา ยี่สิบ ปี
ซึ่งไม่ได้เกี่ยวเหี้ยอะไรเลย อ๋อไม่ใช่นะซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยนะกับการทอดไข่เนี่ย
เนี่ยทอดแค่นี้พอคนละอันคนละอันแค่นี้
เอ๊ะพอนั่นแหละเอาถ้วยมา
เออ เอออ่าทอดเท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 
อ่าอันนี้ขอทอดนะต่อไป
โอเค อันนี้ของวิน อ่า
ลูกกินด้วย
เนี่ยโอ้ทอดแค่นี้พอ
เดี๋ยวสั่งอันนี้กินเล่นดีกว่า
เออจะสุกแล้วเนี่ยเออเอาออกมาเลย
เดี๋ยวเออเหมือนเหมือนเหมือนยังยังไม่ร้อนเท่าไหร่
โอ้โหไฟไม่โคตรแรงเลยดูดิ
ไม่เดี๋ยวมันร้อนเกิน
ใช่ไข่ไหม้นะจ๊ะ
ไข่มันจะดำมาดิ
ค่อยๆใช่
เขาเรียกว่าค่อยๆทอดแบบออมเล็ตใช่ไหมออมเล็ต
ค่อย
ได้แล้วแค่นั้นแหละ
ๆแค่นี้แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เออไฟมันไม่
เออ อันนั้นเฉย
คิดว่ามันจะดังซูเซ่ ที่ไหนได้
เรียกว่าการทอดไข่แบบอมน้ำมันนะครับ
สูตรนี้ได้มาจากทอส
ๆโคตรน่า รับประทาน
ถ้าน้ำมันนี่เป็นเป็นเนยนะถ้าเป็นเนย
โอเคพอละแค่นั้น
อื
นี่โห
ม
บอกแล้วว่า
ชิมหน่อยชิมหน่อยครับชิมหน่อย
ใครที่ได้กินไข่จาก การที่ผมทอดนะต้องโชคดีนะ
ชิมซะหน่อย
เป็นคนที่มี ร้อนอ่ะเดี๋ยวไม่มีที่ไว้เลยเหรอ
อืม น่ารับประทานสุดๆ
อ๋อต้นนี้นอนได้ไหม
อืม
แค่เพลงที่รอ
ชิมซิคุณท็อต ฝีมือตัวเองว่าอร่อยขนาดไหน
บ้าหรือเปล่า
เขาลองชิมอันใหญ่ๆเนี่ย
นี่ดูแล้ว
ถ้าถ้าผมเล่นมาปืนแบบติดพื้นเนี่ยแบบ
นะ
เล่นลอยๆอย่างละ
โอ้เหมือนไข่
ไข่ลวก
เรามาโอ้โห
ของเขา
อื
หุงข้าวแต่น้ำไม่มี
ม
กอดเครื่องกรองน้ำที่สาย
ร้อนกูว่า
ภาษานี้ดะ
อืม
เราหุงข้าวสองหม้อนะ เรามากันเยอะนะครับ หม้อสนามหม้อเดียวอาจจะไม่พอกิน จะทำขาหมูเยอรมันอบดินด้วยสมุนไพรบ้านๆนี่นี่นี่กระทงกระเทียม อุปกรณ์ เราก็ใช้ของที่เรามีอย่างเดียวนะ กระเทียมนี่
เรียกว่า
หมกเทวดา
เมื่อกี้ไม่ใช่อย่างนี้นะ
เอาเหรอ
เมื่อกี้ไม่ใช่อย่างนี้เลย
เมื่อกี้ตั้งชื่อว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าข้าวหมูหมกเยอรมันใส่ดินมกดิน
มกดิน อันนี้คือมก
ชื่อโคตรเยอะ อืม
โอเค อืม ความเจ๋งเนี่ยความเจ๋งเนี่ย
เอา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 
อืม
อีกชั้นหนึ่งไหมหรือว่า
เอ๊ะ
อีกชั้นหนึ่ง
แค่นี้นี่รั่วแล้วแค่นี้
หมดนี่อ่ะ
หมดนี่แหละ
อื
แต่ว่า
ม
มันต้องหนาๆเลย
โอ้
โอ
ย้
โอ้เชฟเชฟใจเย็นนี่
มานะ
อย่าสั่นสิ
อืม อืม
เราก็อย่าสั่นสิ
อืมพอ พอพอ
ตัด ตัดตรงไหนนี่
พอดึงไปเลย
อืม
โอเค นี่
อืม
ก่อน
อืม
อ่า
ตอนนี้ครูวินก็จะขุดหลุมฝังขาหมู อันขุดดินของมัน
คุดดิน เดี๋ยวร้อนเรียนแล้ว
โอ้โห
โอ้ยไม่ต้องลึกขนาดนั้นหรอก
แค่นั้นละมั้งคุณวิน
ไม่จะเอานี่ลงไง
โอ้ร้อนร้อนร้อน
คือ เราจะเอาเศษความร้อนเนี่ย ลงไป
แล้วเราก็ จะฝังดินไหมอ่ะแล้วก็ก่อไฟข้างบนนี้เหรอ
ใช่แล้วนี่ นี่ครับ
อ่าอ่าอ่า
เนี่ย ข้างในมันร้อนอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ วางปุ๊บ
อ่า จะเอามือเขี่ยเลยว่างั้น
ใช่เอามือเขี่ยเลย เดี๋ยวเอออ่าปิดไป
อ่า เอา เอาแล้วไม่ก่อไฟแล้วเหรอ
ก่อ เราจะก่อสุมทับข้างบนนะ
อ๋อแบบ มันจะได้ไม่ร้อนเกินไป
ใช่เพราะหมูเนื้อมันเยอะเกินมันจะไหม้ก่อน
แล้วต้องใช้เวลานานเท่าไหร่
อ๋อ
ประมาณสักสามชั่วโมง
สามสี่ชั่วโมงเผื่อๆจะนานกว่านั้น
อ๋อ ใช่แล้วอ่ะสุมเลย
อ๋อ
จังหวะนี้เราก็จะสุมข้างบน
อ๋อ
อ๋อ พอแล้วมั้ง
แต่มันดับแล้วนะ
ก่อใหม่ครับ
ประมาณประมาณ
ก่อใหม่
เป่าๆก็น่าจะติดแต่ไม่อยาก
นี่ออกก่อน อืม โอเคแค่นี้เลย
มี อะไรเนี่ย มีแหนมไข่ทอด แล้วก็ พะโล้อืม โอเคเดี๋ยวเราจะมา
บักโล
โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะมากินข้าวกัน
อืม
อืม
เราก็จะปิดแล้ว
หมูเด้งอืมต้องอ้วนๆว่ะ อ้วนๆนี้
มามามาหมู
หมูเด้งหมูเด้ง
อืม
นี่เอวานะเห็นไหมเอวา
อร่อยจริง
หมูเด้งใช่ผมใช่
ใช่ใช่
ทุกคนครับเดี๋ยว ผมเนี่ยจะมาลุ้นข้าวเอ่อหมกขาหมูผมนะว่าออกมาเนี่ยหน้าตามันจะเหมือนขาหมูที่เวลาเรากินใช่ไหมลักษณะมันนุ่มๆไหมอ่ะเรามาลุ้นนะคุณเป้คุณคิดว่าไง
ผมคิดว่ายังมันมันสุกแต่กระดูกยังมีเลือดอ่ะ
อ่าอืมได้เดี๋ยวเราเรามาลุ้นกัน
เอานุ่มๆเลยเหรอเปิดแล้วนุ่มๆแล้ว
ใช่เปิดนี่คือแบบมันไม่ถึงขั้นว่าเละมากคือนุ่มๆเลยแหละช่ำๆอ่า
เออแบบแบบดึงแล้วแบบหลุดเลยหลุดเลยเงี้ย
ใช่ดึงแล้วหลุดเลยหลุดเลย
อ่า
อ่า
ทุกคนรอลุ้นนะดู
รอลุ้น
ดู
นี่
ให้ถ่ายมุมนี้เยอะๆอะ
ดูนี่
มุมเนี้ยสวย
มุมเนี้ยถึงว่ามุมนี้มันสวยแต่มันน้อย
อันไม่ใช่ไม่ใช่เนื้อหมูนะมันอยู่ในนี้ฮะ
ในช่วงปลายๆเลย
โอเค
อ่า
ไปเดี๋ยวรอ
รอนะรอลุ้นนะโดนแน่
ไปเราจะรอ
เราเปิดตรงนี้แต่ยืนฟังตรงนี้
เอานะครับตอนนี้เราจะมาลุ้น
อ๋อ
ว่ามันได้ไหม อ่าทุกคนคิดว่าไงพี่โจ พี่คิดว่าได้ไหมพี่
จำจำคำจำคำพี่วินไว้จำ
ได้ได้
คิดว่า
คำพี่วินไว้ว่าแบบโอ้โหนุ่มๆ
อ่ะเราจะมาลุ้น
คิดว่าไม่นะ
อ่าคิดว่าไม่ไม่อะไรพี่
ใช่ ไม่
ไม่เหลือ
ด้านบนอ่ะไม่
อ่าทุกคนคิดอย่างนั้นนะทุกคนเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดู
นี่
เราจะมาลุ้นนะ อืม กลิ่นกลิ่นกลิ่นลอยมาแล้ว กลิ่นไม้
กินไหมอ่ะ
โอ้
อื
โห
ม อุ้ยกินมากินมา
เป็นไง
ยกมายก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 
โอ้ยกินดีป่ะ กินดีกินดี
อืม
อืมเขี่ยเขี่ยเป็นก้อนหินเลยทีนี้ โอ้ โหโอ้โหโอ้โห
อ่า
อ่า นะนะ
อืมหอม
อ่ามาดูนะฮะ ไม่เอาอะไรไม่เอาอะไรลองเลยเหรอ
อ่า ไม่ต้องลองอะ
เออไปไปตัดอะไรลองนะ
ไม่มีอะไรลอง
เฮ
กด้ เดี๋ยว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 
ย
เออนี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันมีเห็นต้นไม้นี่ไหมกิ่งไม้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ไม่เอาอีกชั้นหนึ่งออกก่อน
มีด มีดไปไหนหมดละ
โอ้โห
รอแป๊บนึงก่อนรอแป๊บนึง
โอ้
อืม
ดูว่ามันลุ้นนะว่ามันจะหวานเจี๊ยบเหมือนที่ที่คุยไว้ป่ะ
อ่า เรา เออโอ้โห
ทำไมไม่ค่อยๆแก่มันจะได้ลุ้นแหม
ไม่แก่มันร้อนเกินเนี่ยเปิดเนี่ยมันจะได้ง่าย นี่
เฮ้ย
ไงไง
โอ้โห
เปิดก่อนเปิดก่อนเปิดทั้งหมดนี้
เดี๋ยวผม
อืม
อ่ะ
โอ้
อื้อหือ
โอ้ยกลิ่นมาจัด
อื้อหือนี่
โอ้เอาเรื่องเอาเรื่อง
นี
โอ้นี่โอ้โห
่ อืม
นี่มันไม่ไหม้นะแต่มันคือน้ำซอสเฉย
เออคือซอสมันนี่ไงเป็นไง
อือหือ
ๆดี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  อุ้ยไหม้ตรงนี้เปล่าวะ
หือ
อืม
ขา
หานิดนึง
อุ้ย
ขานิดเดียว อืม
โอ้โห
ไง
โอ้โห
อืมเออ ดูดูไง
อืม
โอ้โห
เหมือนที่พูดไว้ไหม
นี่นี
นี่เป็นไง เนี่ย
่
โอ้โหฉ่ำเลยทีนี้
อือหือมา
ของแท้ของแท
โคตรเด็ดอ่ะ
อืมผมบอกแล้วครับว่าเหมือนตามที่ผมคิดไว้
้
เนี่ยเนี่ย เนี่ยเชฟอ่ะ
อ่ะ
เมื่อกี้หน้าซีดหมดเลยไม่ใช่เหรอ เราจะไม่เหมือนที่คิดไว้
โอ้ โคตรน่ารับประทานอ่ะโอ้โหไอขึ้นขึ้น
เทสเทส
นี่นี่ต้องให้น้องมีนกินก่อนน้องมีน
อ่า
อ้าวต้อง
ช่วยนะ
เดี๋ยวให้พี่โจต้องให้
ซับอ่ะ
ไม่น้องมีนเมื่อกี้น้อง
พี่โจมัน
ช่วยกระต่ายมา
มีนช่วยอ่ะ
อ่า
มี
นายบอกว่าไงแบ่งเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
มา
กินกระดูกไปเลยน้องมิน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย
นี่ให้น้องมินลองก่อน
อยากได้หนังอ่ะเนี่ย
อ่าหนัง
เพราะน้องมินช่วยคุณประเสริฐทำนะ
โอ้ยนี่แหละ อืมนี่
อืม
เป็นไงลองชิมดูดิ
ร้อนนะร้อนอ่ะอร่อยป่ะ โห
อื
เดี๋ยวเดี๋ยวมันร้อนมันร้อนมันต้องรอ
ม
อืม
แป๊บนึง
อืมกลิ่นเครื่องเทศนี่มาเต็มเลย
อ่า
รสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไงหวานเค็ม
จืด
<laughs> มาแล้ว
จืด เดี๋ยวเรามีน้ำซอสราดอยู่นะ อ่ะ
ใช่เปล่า
ดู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  เดี๋ยวนะน้องมีบอก
อ่าชิมเลยเอาดูดิอ่ะ นะ
โอ้
รู้จะได้รู้อ่ะว่าจืดไม่จืดอ่ะ อ่ะควรทำน้ำจิ้มไหม ฮะ
มันจืดไปนิดนึง
ควรทำน้ำจิ้มไหม
ไม่ต้องทำอ่ะ
นี่
ไม่ต้องทำนะ
ทำไมหัวเหม่งเนี่ยเนี่ยเรา
อืมแน่นอนไอ้หนุ่ม
มีมดด้วยนะ
มีมดให้มด
อืม
โอเคเตรียมตัวกินข้าว
อ๋อเฮียมัน
ดูกินข้าว
จัดไป
ทัดโลกมันเนี่ยทำไมเหมือน
และอย่าง
น่าทาน
คนน่ากินจริงครับ
โคตรน่าทานนะครับหน่วย
โอ้โหขาหมูเรา ขาหมูเกือบไม่รอด
พี่โจข้าวเย็นข้าวร้อน
เขาเขาร้อนเขาร้อนเอ้ยเขาเย็นดีกว่า
อืมตอนนี้เราก็มากินข้าวกันนะครับ
พี่เป๋
ข้าวเย็นอยู่นี่
โย
อยู่กันทั้งหมดหกคน
ถ้ารู้ว่ามีข้าวเย็นนี่
อ้าวคุณทอส
อืม ต่อด้วยกัน
อืม
โอเคมาเรามากินข้าวกันฮะ
โอเค
กินข้าวโคตรง่าย
คนใหญ่นะ
อยู่ป่าก็ต้องงี้แหละ
ข้าวร้อนใช่ไหม เนี่ยอยู่ป่าเนี่ยดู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 การกินนะ
อยู่ป่าก็จะลำบากหน่อยนะ
ลำบากมากนะอยู่ป่าเนาะใช่ไหม
อืมลำบากมาก
การกินก็ไม่ค่อยจะมีอะไรกินสักเท่าไหร่
เราก็ไม่ค่อยมีกินหรอกนานๆที
อืม กินข้าวเปล่าก็อร่อยแล้ว
อืมอ้วนอ้วน อ้วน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 
โอเคครับเราจะมา กินข้าวกันก่อนนะครับทุกคน เอาละครับตอนนี้เราก็กินข้าวกันเสร็จแล้วเดี๋ยว พวกผมเนี่ยจะไปดำปลาเพื่อหาอาหารมาทำไว้พรุ่งนี้เช้านะครับ โอเค อรุณสวัสดิ์นะครับตอนนี้เราก็ตื่นกันมาแล้วตื่นสายมากวันนี้ นี่อาหารเช้าเรา
รอเรารับประทานอย่างนี้
นี่ครับ มีปลาเมื่อคืนที่ ผมมามาลมควันไว้ นี่ แค่นี้นะฮะ ตอนเช้าเราก็กินแค่นี้นะครับก่อนจะกลับ โอ้โหหนังกรอบเชียว เฮ้ย อือหือหนังกรอบ เสียงนกร้องอ่ะ เออ อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย นี่ก็ถึงเวลาเรากลับแล้วนะครับ มาใช้ชีวิตสามวันเฮ้ยไม่ใช่ดิ เรามาใช้ชีวิตสองวันหนึ่งคืนฮะ เลื่อนนี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้บอกเขาว่าตัวเองจะลงซะงั้น
ระวังระวังต้นกระแทกคนไหนไม่เป็นไร
มันไม่เป็นไรกล้องกล้องต้องห้ามกระแทก
กล้องจะเป็น
อันนี้มีหัก
โอ้เดี๋ยวอย่าเพิ่งเหยียบมานะ ใจเย็นนะท้อนะ
ฝั่งนู้นก็หนักครับนะฝั่งนู้นน่ะ ดูดิดูดิ
ฮะ ฮะ
หรือหนักครับ